นายทักษิณชัยเสนวันนี้วันเกิดไม่ขออะไรมากหรอก ขอเงินสักแสนล้านกับตำแหน่งนายก <laughs> นี่ขนาดมันไม่ขออะไรมากนะครับนะฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เป็นวันที่2ธันวาคมนะครับก็วันนี้เป็นวันเกิดน้องบูมนะครับน้องชายสุดรักของผมเองที่แบบ รู้จักกันมาหลายปีแล้วนะครับก็เป็นน้องชายที่ดีนะครับแล้วก็คอยช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับซึ่งวันนี้ เป็นวันเกิดน้องนะครับผมก็ อยากเซอร์ไพรส์น้องสักหน่อยนะเพราะว่าปีก่อนๆที่มันผ่านมาเนี่ยบูมเขาไม่เคยได้รับของขวัญเลยนะครับแม้แต่จากครอบครัวของเขาเองด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า บูมเป็นคนใต้ที่ครอบครัวเนี่ยเขาไม่ค่อยอินกับวันเกิดมากๆครับวันเกิดก็ผ่านๆไปช่างหัวมันนะครับ แต่ว่า ผมอยากจะเซอร์ไพรส์เป็นของสักเล็กๆน้อยๆให้น้องเขาหน่อยนะเผื่อแบบน้องเขาจะได้ดีใจบ้างเพราะว่าไอ้บูมมันเป็นบ้าเว้ยคุณผู้ชมนะมันเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบมันเซอร์ไพรส์มากนะครับแต่ว่า บูมไม่ชอบเค้กนะเพราะว่าบูมเกลียดความหวานเว้ยนะฮะแปลกไหมบูมไม่ชอบกินเค้กเว้ยแต่ว่าบูมชอบกินพวกไอติมอะไรพวกนี้นะฮะแปลกนะครับโอเคสำหรับวันนี้ครับไปเราจะไปเซอร์ไพรส์น้องบูมกันนะครับ let's go ครับคุณผู้ชมนะ <laughs> บูม ทำอะไรวะ
เปลี่ยนกางเกงเองค่ะ
ยิงขาดเหรอ เฮ้ย
อะไร
กูมีของขวัญเกิดให้
What
เฮ้ยมันเป็นขยะเลยนะ มึงคิดว่ามันเป็นขยะอะไรวะบูม เราดูจากน้ำหนักแล้วมึงคิดว่าเป็นอะไรวะ
PS5 เหรอ
ไม่ กูจะไปหาของจากไหน
อะไรนะ
มึงเป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นแล้วเหรอบูม
เออกูชอบมากเลย
มึงชอบความตื่นเต้นเหรอวะ
คืออะไรวะ
อะไรก็ได้นะอย่าโยนก็พอเว้
อ๋อเหรอ
ย
ของที่แต่งง่ายเหรอ
แต่ขักง่ายนะ
อืม
มึงคิดว่ามันคืออะไรวะลองเดาดูไหม
อืม เป็นของที่แตกง่ายใช่ไหม
เป็นของที่แตกง่ายเว้ย
กรอบรูปลีโอนาร์โดดาวินชีใช่ไหม
ของลูกหาแม่
คืออะไรอ่ะ
นี่กูให้เขาห่อตอนแรกก็บอกคุณเจมส์คะจะห่อขยะอย่างนี้จริงๆเหรอจริงๆคือมันเป็นแบบถุงขยะมาอีกนะแต่พี่คิดว่ามันทุเรศเกินไปเว้ยกูก็เลย
เหรอ
ถอดให้เหลือแต่กล่องหนังสือพิมพ์
อืม
จะได้ดูคอนเซปต์ขยะไง เพราะว่าวันเกิดมึงเนี่ย
กูตื่นเต้นแล้วเนี่ย
วันเกิดมึงไม่ค่อยมีของขวัญใช่ไหมบูม
อ๋อใช่
ปกติกูเคยซื้อแผ่นรองเมาส์ให้มึงนะแต่ว่ามันก็พี่ชายกูขโมยไปใช้นะ ปีนี้กูไม่พลาดละนี่แหละมึงได้ใช้แน่เลยเว้ย
ได้ใช้เลยเหรอ
ใช่
คือกูได้ใช้แน่ๆ
ได้ใช้แน่เลย
คือเหี้ยอะไรกูกลัวแล้วไอ้เหี้ย สิ่งที่กูใช้มีอยู่ไม่กี่อย่างเลย
เฮ้ยได้ใช้จริง
กูแกะเลยเหรอ
แก่ได้ไหม แก่แบบนี้ไหมหรือว่าจะแก่แบบโอ้
ค่อยๆแกะค่อยๆแกะ
ได้ ไม่เดาเลยวะ
เฮ้ย เอาจริงดิแก้ว What? What?
กูจะบอกว่ามันเป็นตัวที่โคตรหายากเลยเว้ยมันหายากมากๆเลยเว้ย
ไม่ก็จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
นี่
นี่ไม่มีโฆษณานะปิดแบรนด์ได้เว้ยเพราะว่ากูไปหามาแล้วมันหายากๆหายากมากๆเลยเพราะว่าของมันขาดตลาดเว้ยเอาละครับทีนี้นะครับคุณผู้ชมก็น่าจะได้เห็นของขวัญวันเกิดของบูมแล้วใช่ไหมครับคือตัวนี้นะครับการ์ดจอตัวนี้เนี่ย
อะไร
RTX 3080 นะครับตัวนี้อยู่ประมาณ 28,500 นะครับซึ่งจริงๆคือของมันขาดตลาดมากๆนะฮะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคนนิยมซื้อไปเพื่อทำเหมืองบิตคอยน์เว้ยถ้าใครรู้จักนะครับของมันก็เลยขาดตลาดมากหาไม่ได้เลยนะครับทุกร้านจะหมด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 เลยนะครับแต่ว่าผมโชคดีนะที่ไปจองได้มา1ตัวพอดีนะครับเป๊ะๆเลยนะครับแล้วได้วันที่1พฤศจิกาเอ้ย1ธันวานะครับก่อนวันเกิดไอ้บูมวันหนึ่งพอดีโชคดีมากๆนะครับตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันต่อแล้วกันนะครับไป
ไม่ก็จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
นี่
นี่มันรุ่นล่าสัตว์เลยนะบูม นี่ถ้าไม่ใช่3090ก็เป็นตัวที่ท็อปที่สุดละ3080นะมันแรงแรงชิบหายเลยเว้ยตัวเนี้ย
กู
ที่สุด
สุดก็ยังไงเอาการ์ดจอตัวเก่าไปโยนก็ที
เพราะว่ากูก็นั่งคิดว่ากูจะให้เหี้ยอะไรมึงวะลอกตกปลาไม่ใช่เว้ยไม่ได้ใช้ทุกวันเว้ย กูว่าเอ๊ะมึงเป็นคนที่แบบ เปิดคอมนานเว้ยน่ะเด็กเดี๋ยวเด็กดูไม่รู้นะบูมเป็นคนที่เปิดคอมครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณเป็นปีๆเลยนะกว่าจะปิดครั้งหนึ่ง น่ะ
นี่ถ้าเรามาอยู่กรุงเทพกูเปิดได้ประมาณ1 ปีโอ้เกือบ2 ปีแล้วเว้ย
เปิดคอม <laughs> ไม่พักเลย
เปิดคอมทิ้ง2 ปีไม่ปิดเลยถ้าไม่ใช่เพราะไฟดับอ่ะหรือว่าเอามาทำความสะอาดคือไม่ปิดเลย2 ปี
โอ้โหใช้ทุกวันนี่โอ้บูมไม่ได้เปลี่ยนคอมมากี่ปีแล้วกี่ชาติแล้วเนี่ย
2 ปีนะ ไม่เปลี่ยนการ์ดจอ เดี๋ยวเปลี่ยนคอมอีก
ใช่แต่นี่คือการ์ดจอ <laughs> เอามาใส่นะคอมมึงใส่ไม่ได้หรอกเพราะว่าการ์ดจอ gen นี้มันใหญ่ขึ้นมากเลยเว้ยมันโคตรใหญ่เลยเว้ย
ใช่ กูเข้าใจอยู่
มึงต้องเปลี่ยนทั้งคอมเลยเว้ยซึ่งตอนแรกกูว่าจะเข้าไปถ่ายในห้องมึงแหละกูจะถ่ายให้เด็กดูว่าสภาพคอมมึงมันเป็นยังไง
อย่าเลย อย่าเลย
ไอ้แค่คอมบูมพี่อยากเห็นแค่คอมนะ นะ
ถ้าดูคอมกูเอาคืนไปเลย
ขอกูดูแค่คอมตอนนั้นเองนะบูมเด็กดูไงแค่คอมไม่ได้เห็นอย่างอื่นอย่างอื่นไม่เห็นเห็นแค่สภาพคอมนั่น
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
เฮ้ยมันเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะมันเก่าแก่แล้วมันโอน
ใช่มันโอนมากเลย มันโซโอน
กูว่านะมันต้องมีคราบทิชชู่เต็มหมด
คือในห้องตอนนี้กูไม่อยากให้เข้าเลย มันเหี้ยมาก
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย
เปิดประตูให้เห็นก็ได้นะ
อุปกรณ์ลูกผู้ชายทั้งนั้นเลย
มาลูกชายเลยวะ
เมื่อคืนเต็มที่เลย จัดวันเกิดตัวเอง อย่างมันเลย
ชัดอย่างวันเลย โอ้ยนี่แหละไอ้เหี้ยแต่ว่าอันนี้กูตั้งใจไปหามากเพราะว่า มันจริงๆมันมีรุ่นท็อปกว่านี้ไอ้ 3090แต่ว่ามันเกินความจำเป็นเว้ย3090คือมันเอาไว้เล่นระดับ
ใช่ใช่ใช่
8K บูม
อืม
แล้วบ้านพ่อ 8K เหรอถูกไหมเพราะว่าคนในบ้านเราเนี่ย 4K เรายังเครียดเลยนะครับแล้วนี่แบบการ์ดจอถ้าสูงกว่านี้คือมันให้เล่น
ใช่ใช่
8K เว้ยอันนี้คือพอที่สุดแล้วเอาลองแกะดูดิ
โอเพน
โอ้โหกูยังไม่มีใช้เลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันเหลือตัวเดียวด้วยนะ ลองดูดิลองดูโอ้โหใหญ่ชิบหายเลยกูเพิ่งเห็นกันแล้วเนี่ย
โอ้ กูหนักแล้วเนี่ย
มัน3ตอนนะมั้งเนี่ยใช่ไหม
สามตอนสามตอน
3 ตอนนะครับไม่ใช่หมายถึงความหนาเลยดูดิ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
มันหนามาก นี่เคสคอมเก่าเลยใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย
เกือบเกือบได้
แต่ก็ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวลองดูถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แล้ว
ไม่ได้ประกอบใหม่ไปเลย
น่า ลองแกะมาแล้วพี่ก็อยากเห็นกัน เพราะซื้อมานี่ก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกัน
อืม
โอ้ดู
จี้
ตอนแรกโอ้โหโคตรใหญ่เลยพ่อ
เออมันทำมาใหญ่นะ
อุ้ยเบิ่มเลยนะ กูใช้ไฟ
เท่าไหร่โอ้โหแปดพินสองหัว
8 พิน 2 โอ้โหแต่อันมัน <laughs> อันเหมือนการ์ดจอสมัยก่อนรวมร่างกัน2อันเลย
เออโคตรใหญ่เลยอ่ะ
ที่ใหญ่ ใหญ่มากนี่
1080ใหญ่ประมาณเท่านี้ปะ
ประมาณนั้น ประมาณนั้นใหญ่ไปอีกตอนหนึ่งแล้วหนาขึ้นอีก
ผมถึงก็มีตัวค้ำมาให้เลย
ใช่ทีนี้คือ บูมจะได้เล่น PUBG Lite ขึ้น
<laughs> เล่นหาโมก
PUBG Lite แล้วยิงแม่นขึ้นไม่เชื่อกู เยี่ยมที่สุดเลยนี่แหละหมุนติ้วอย่าไปหมุนมันดิ
ตัวนี้กี่บาท
28มั้ง
อืมประมาณเท่าไอตัว10ตอนมาแรกๆอ่ะ
ประมาณนั้นแต่ว่ามันแรงขึ้นเยอะเทคโนโลยีมันผ่านขึ้นชอบนะผมชอบเทคโนโลยีนะคือเวลาที่แบบบริษัทมันแข่งกันเนี่ย
แน่นอน อืม
เวลาบริษัทมันแข่งเทคโนโลยีกันเนี่ยคนที่ได้กำไรมากที่สุดคือคนซื้อเว้ย
ถูกต้อง
เพราะว่าคนซื้อมันจะได้ของที่แรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะเหมือนกับ
ให้มันแข่งกันเถอะ
ให้มันแข่ง
ให้มันแข่งกันให้ตายไปเลยเว้ย
เราก็ได้ของดีขึ้นเรื่อยๆและถูกลงเรื่อยๆนะใช่ไหมตอนแรกพี่จะให้นั่นแหละลอกเหี้ยลอกเหี้ยก็ลอกตกปลาพ่อเป็นหมื่น เหี้ยมันงี่เง่า
ซื้อตัวไหนเหรอ
มันไม่ได้ใช้ เดี๋ยวก็ซื้อมาเจมอันนี้ใช้ไม่ได้หรอกเจม
เจมใจไม่ได้ เราไม่ได้ออกกันบ่อยเจมซื้อมาหาพ่อ
ซัดทิ้งเลยกูเลยอันนี้แหละนะ work
work
โอเคเอาไปเปลี่ยนเลยไหม แต่เชื่อกูนะมึงเอาไปเปลี่ยนปั๊บเนี่ย power supply พังแล้วก็ช็อตทั้งเครื่องเลย มันกินไฟมากเลยตัวเนี้ย
กินเท่าไหร่
300 กว่าวัตต์ว่ะ
300รวมเปิดเครื่อง
รวมเปิดไปอีกหนักอยู่
850จะพอไหมวะ
พออยู่พออยู่
กวดจะประกอบเร็วๆนี้เลยก็ได้
โอ้ ถือว่าตัดต้นทุนเลยไหม
ตัดไปเลย
เยี่ยมเลยนะ
ตัดไปเลยเออ
โอเค เอ๊ะตอนเราวันนี้กูตอนแรกกูจะห่อขยะมาแบบหนาเลยเว้ยหน้าให้มึงแบบเหี้ยอะไรวะเจมส์แล้วมึงอาจจะโยนทิ้งแต่กูคิดว่า
เหรอ แล้วก็เดินไปเก็บไปเหี้ย
ไม่ดี นะ กูกลัวมากกูกลัวมึงซัดทิ้งเหี้ยอะไรเจมส์
ทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอาก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยอะไรเจมส์ถุงขยะแล้วก็โยน
คนอยากรู้อยากเห็น
อ๋อ
โอเค
วันนี้มีแค่นี้แหละบูม
ครับขอบคุณครับ
thank you ไปขอให้เจริญเจริญสุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวคนเด็กไม่รู้ไอ้วันเกิดไอ้บูมวันไหนวันนี้วันที่2
ครับ
ธันวานะ
2 ธันวา
มากดไลค์คลิปพวกกูด้วยนะอุตส่าห์ลงทุนนะ
ขอสักล้านหนึ่ง
<laughs> ล้านไลค์
ล้านอะไร ล้านอะไรนี่วิวต้องเท่าไหร่วะ
มีสัก10 ล้านนะของขวัญวันเกิดไอ้บูม โอเคครับสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนครับนะบูม
ครับ ครับ
happy ไหม happy ของขวัญชิ้นนี้
ตั้งชื่อคลิปว่าซื้อรถเป็นของขวัญวันเกิดให้บูมดีใจมาก
รถแม่ เด็กเปิดมาก็ได้ dislike แทน
แล้วก็ตัดเข้าไปเป็นPUBG เลย
โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายคร
ครับบ๊ายบายครับ
ับครับโอ้โหบูมชอบนะ
ชอบ
โอเคโอเค เยี่ยมยิ้มเลย <laughs> ยิ้มแป้นเลย
What? What?
จี้